สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้เจอกันวันพุธนะครับวันพุธที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดนะครับเจอกับผมแดงเขมราฐเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นคิวของศึกพลังใหม่นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับก็จัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับมวยมีสองรอบเหมือนเคยนะครับรอบแรก ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ มาตอนหกโมงนะครับแล้วก็รอบที่สองนะครับรับชมได้ทางแอป เว็บไซต์ Go Sport นะครับเว็บไซต์ Go Sport นะครับมาตอนสองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับไปดูคู่มวยรอบแรกคู่ที่หนึ่งนะครับเพชรยอดดอย เอส ที พี นะครับวันนี้เจอกับอี้หลงน้อยทออ่างทองนะครับ เจ้าเพชรยอดดอยเจอกับเจ้าอี้หลงน้อยนะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด นะครับ ขาดไป ศูนย์จุดสอง ด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าอี้หลงน้อยนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับวันชนะชอห้าพยัคฆ์นะครับเจอกับเพชรคีรีป่องเซเว่นฟาร์มนะครับวันชนะเจอกับเพชรคีรีนะครับคู่นี้ก็สู้กันพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสี่ นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสี่ นะครับคู่นี้ชอบไปที่วันชนะนะครับวันชนะชอห้าพยัคฆ์นะครับก็ซ้อมอยู่กับทีมงานเสียชายนะครับดูหลากหลายกว่าครบเครื่องกว่านะครับขณะที่คู่รองนะครับสองฝั่งโขง เอฟ เอ Group นะครับเจอกับมานะชัยป่องเซเว่นฟาร์มนะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับหนึ่งร้อยสามสิบหก เจ้าสองฝั่งโขงเนี่ยนักชกลูกครึ่งไทยกับลาวนะครับคุณพ่อเป็นคนไทยคุณแม่เป็นคนสปปลาวนะครับก็ซ้อมอยู่กับทีมงาน เอฟ เอ Group นะครับก็ประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับขณะที่คู่ชกนะครับมานะชัยนะครับก็ประเภทมวยฝีมือมวยขวาเตะหนักต่อยแรงอาวุธหลากหลายนะครับคู่นี้ชอบไปที่สองฝั่งโขงนะครับลุ้นเข่าไปปลายนะครับได้เปรียบรูปร่างด้วยนะครับแล้วก็คู่รองคู่เอกนะครับขออภัยยอดทองไทยสอสมหมายนะครับเจอกับวัชรพลสิงห์มาวินนะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ยอดทองไทยเนี่ยมวยจากพัทลุงนะครับก็ซ้อมอยู่กับทีมงานสอสมหมายนะครับน้องพลน้องภรรยาของเจ้าเสกสรรพูดง่ายๆก็น้องเมียเสกสรรนะครับก็ประเภทมวยขวาฝีมือนะครับเก๋าเกมหลักเหลี่ยมดีนะครับตั้งรับแล้วก็ลอโต้นะครับ ไอ คิว ดีชกฉลาดนะครับขณะที่วัชรพลเนี่ยก็มวยจากสงขลานะครับซ้อมอยู่กับทีมงานสิงห์มาวินนะครับก็สดกว่าหนุ่มกว่านะครับประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในดีมีหมัดมีศอกนะครับคู่นี้ชอบลูกเก๋าของเจ้ายอดทองไทยนะครับแต่ถ้าราคาเป็นต่อยังไงเนี่ยก็ออกตัวบางทุนหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าอายุอานามนี่เยอะแล้ว ท้ายๆเนี่ยโดนบทหนักๆอาจจะมียุบมีย่นได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าราคาเป็นต่อยังก็ออกตัวบางทุนหน่อยแล้วกันนะครับแต่ถ้าให้เลือกคนชนะเนี่ยก็ยังชอบไปที่เจ้ายอดทองไทยนะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับสองฝั่งของ เอฟ เอ Group แล้วก็ยอดทองไทยสอสมหมายนะครับก็สูงยาวด้วยกันทั้งคู่นะครับส่วนช่วงที่สองนะครับรับชมได้ทางเว็บไซต์ Go Sport นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับริคาโดลูกสวนนะครับเจอกับเลิศสิงห์ทออ่างทองนะครับริคาโดเจอกับเลิศสิงห์นะครับคู่นี้สู้กันหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับริคาโดมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสาม ลดไป ศูนย์จุดสาม นะครับขณะที่เลิศสิงห์เนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก ขาดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับคู่นี้ชอบไปที่ริคาโดนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับโตโต้กลวยในเมืองยิมนะครับเจอกับชีต้าชอโชคอำนวยนะครับโตโต้เจอกับชีต้านะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับเจ้าโตโต้เนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก ขาดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับขณะที่ชีต้าเนี่ยมาตามพิกัดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ คู่นี้ชอบไปที่เจ้าชีต้านะครับชีต้าชอโชคอำนวยนะครับแล้วก็คู่ที่ ห้านะครับคู่ที่สามช่วงที่สองนะครับแก่นเพชรสิงห์มณีชัยนะครับเจอกับพร้อมเผด็จลูกสวนนะครับแก่นเพชรเจอกับเจ้าพร้อมเผด็จนะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับแก่นเพชรมา หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดห้า ขาดไป ศูนย์จุดห้า นะครับขณะที่พร้อมเผด็จนะครับมา หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดแปด นะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสี่ นะครับขออภัยก็ขาดไป ศูนย์จุดหก นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าพร้อมเผด็จนะครับพร้อมเผด็จลูกสวนนะครับแล้วก็คู่รองนะครับเหล็กกล้า บี เอส มวยไทยนะครับเจอกับฉัตรชัย ไอ เอส ยิมนะครับเหล็กกล้าเจอกับฉัตรชัยนะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับคู่นี้ชอบไปที่เหล็กกล้านะครับชอบลูกหนักลูกแรงนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับโล่ทองกรวยในเมืองยิมนะครับเจอกับเทวดาเล็กทอเมืองเถินนะครับคู่นี้เจ้าโล่ทองนี่ต่อน้ำหนักให้สี่ปอนด์นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าต่อหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับโล่ทองก็มวยจากหนองบัวลำพูนะครับซ้อมกรวยในเมืองยิมก็ประเภทครบเครื่องนะครับอาวุธหลากหลายคู่นี้ชอบไปที่โล่ทองนะครับถึงแม้จะต่อน้ำหนักก็ตามนะครับมวยชอบช่วงที่สองนะครับเหล็กกล้า บี เอส มวยไทยนะครับและก็โล่ทองกรวยในเมืองยิมนะครับส่วนช่วงแรกนะครับสองฝั่งโขง เอฟ เอ Group นะครับและก็ยอดทองไทยสอสมหมายนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ